โรงเรียนวัดนาราเจริญสุข อำเภอเกาะสมุย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนดีประจำตำบลรุ่นที่ 3 ปีการศึกษา 2556 และได้รับรางวัลชนะเลิศโรงเรียนต้นแบบ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โครงการเงินทุนหมุนเวียน ผลผลิตเพื่อโครงการอาหารกลางวัน ในโรงเรียนประถมศึกษา ปีการศึกษา 2556 ตั้งอยู่บนเนื้อที่ 4 ไร่ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 154 คน ดำเนินการจัดโครงการเงินทุนหมุนเวียน ผลผลิตเพื่อโครงการอาหารกลางวัน ในโรงเรียนประถมศึกษา ควบคู่กับโครงการอาหารกลางวันที่มีคุณภาพ เพื่อการส่งเสริมให้นักเรียนมีภาวะโภชนาการที่ดี เนื้อที่ใช้สอยในการจัดทำโครงการมีเพียง1 ไร่เศษ โรงเรียนบริหารจัดการโครงการ โดยการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ทำให้สามารถใช้เนื้อที่ทุกส่วนได้เกิดประโยชน์สูงสุด เนื้อที่ส่วนใหญ่ปลูกกล้วยน้ำว้า พืชผักสวนครัว เช่น พริก มะเขือ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ผักบุ้ง สร้างโรงเรือนเลี้ยงปลาดุก ผลการดำเนินงานตามโครงการ ประสบความสำเร็จเป็นรูปธรรม สามารถนำผลผลิตมาสู่โครงการอาหารกลางวัน และสร้างเสริมสุขภาพดีถ้วนหน้า แก่นักเรียนโรงเรียนวัดนาราเจริญสุขทุกคน โรงเรียนได้รับการยอมรับและยกย่องชมเชย